อยู่กันในตอนสุดท้ายของ Dragon Ball GT แล้วผม โงกุลกลับร่างเดิมครับผมตอนนี้
まだまだ死ねねえ。
พลังหมดนะฮะ
俺を倒すまではな。
เหลือแต่เพียงบอลกิกิเท่านั้นที่จะปราบมันได้ หนีก่อน
こいつはな、地球人のみんなの願いだ。
เฮ้ย โอ้โหไม่ต้องหลวงพ่อก็ได้อีก
くちゃにぶっ壊された地球の叫びだ。
อื้อหือ
そんなはずはない。お前らは確かに死んだはずだ。
มา นี่แน่ สักหน่อยหนึ่งมาเลย หมัดมังกร เรียบร้อยครับ
大したことねえな。
โอ้ย ขี้โกง
なあ、海王様、聞こえっか？
ทำอะไรไม่ได้เลยครับผม สู้ยากมาก
よーく聞こえとるぞ、悟空。
สู้แทบจะไม่ได้เลยครับตอนนี้
お前、分かっとるな。
เพราะว่ามันเก่งมากนะไอ้ตัวนี้
やっぱり、とどめはわしが教えた元気玉じゃろう。
จะทำไงกับมันดี
これっぽっちじゃダメなんだ。
え？
มังกรตัวนี้เกิดจากการที่ว่าใช้ดราก้อนบอลเยอะ
これっぽっちじゃとてもやつを倒せねえんだ。
จนเกินไปนะครับผม
けど
ใช้โน่นใช้นี่นะผมจนทำให้เกิดพวกมังกรพวกนี้ขึ้นมานะหลายตัวอยู่นะ
地球の分はもう全部もらっちまった。
แต่ว่า
だから
เท่าที่เล่นมานี่มีอยู่2ตัวนะ ตัว
今度は
มังกรทองกับตัวเนี้ยตัวขาวเนี่ย
宇宙中から元気集めんだ。
มังกร 1ดาวนะผม
宇宙中の元気じゃと？すごいこと考えるな。
นี่แน่ ไปกระเด็นไป
海王様、
ไม่ยอมครับผม
オラの声を宇宙中へ流してくれ。
โอ้ย
よーし、任しとけ。
มันไม่ใช่ท่าที่จะใส่เลยเมื่อกี้เนี่ย มันไม่ใช่พลังขึ้นเต่า จังหวะนี้มันต้องใช้มือเล่นแล้วครับผม จังหวะเมื่อกี้นี่ใช้จอยไปแล้วนะ ตอนนี้ต้องใช้มือนะ เพราะว่า
東に南に西の海王たち。
อุ้ย ใช้พลังในการหลบมันไปก่อนครับเมื่อกี้นี้ เพราะว่าท่ามันแรงมากนะผมเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดหลบไม่ทันตายนะฮะ ครึ่งแรกนี่อัดรอบแรกไปแล้วนะ แต่นี่ครึ่งที่2นะฮะ พาร์ทหนึ่งอัดหลายรอบครับผม ไม่ใช่รอบเดียว เฮ้ย โกงมาโกงกลับนะเว้ย
どうしたの？立って、立ってよ。
変よ、あいつ何か狙ってるわ。
เอ้ย ไม่โดนเลย ตึกถล่มไปหลาย ตึกถล่มไปหลายตึกแล้วครับ
したことねえな。ああ。
ใกล้ๆเนี่ย มา กระเด็นไปดี
サンキュー、海王様。サンキュー。
ขอบคุณมากนะท่านไคโอ ขอบคุณมาก ได้เวลาปิดฉากกันแล้ว
貴様、何者なんだ。
อยากจะทำอะไรเจ้า
おじいちゃん、神様みたい。
ยังมีท่าไม่ตายพลังบนกิกิอยู่นะครับผมสำหรับซุงโงกุลนะตอนนี้ แต่ยังไม่ยอมใช้นะ
どうしたの？立って、立ってよ。
ここにいるぞ。
ลอยละลิ้วไปซะ ลอยละลิ้วปิวละร่อง ได้เวลาครับผมปิดฉาก
待て。
นั่นมันอะไรกัน เจ้าจะกำลังจะทำอะไรอ่ะ ผมจะให้ทุกคนได้ดูฉากนี้แบบเต็มตานะครับผม ฉากที่ผมจบแบบชนะครับผม เป็นไงล่ะ <laughs> แพ้สักทีครับ โอ้โห จบโปรเจกต์ครับผมกับ Dragon Ball GT นะครับผม เจอกันใหม่โปรเจกต์หน้าลาก่อนสวัสดีครับ รอบหน้าเป็นเกมอะไรก็ดูเอานะครับผม แต่ Dragon Ball มันยังไม่จบทุกอัน ก็ช่างมันนะฮะ อยากเล่นเมื่อไหร่เดี๋ยวกลับมาเล่นดูเองครับ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย